หน่วยส่งออกข้อมูล หน่วยส่งออกข้อมูลนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ในการแสดงผลออกมา ไม่ว่าจะเป็นในแสดงออกมาในรูปแบบเสียงหรือรูปภาพ จอภาพหรือมอนิเตอร์ทำหน้าที่แสดงผลของข้อมูล ทั้งตัวอักษร ภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว โดยการแสดงผลลัพธ์ออกมาทางจอภาพ ประเภทของจอภาพ หนึ่ง จอภาพแบบ ซี อาร์ ที ซึ่งเป็นจอแสดงผลที่รับสัญญาณภาพแบบอนาล็อก โดยมีการพัฒนาจอแสดงผล ซี อาร์ ที มาจากจอโทรทัศน์ หลักการทำงานของจอแสดงผลแบบ ซี อาร์ ที จะทำงานโดยอาศัยหลอดภาพที่สร้างภาพเหมือนกับในโทรทัศน์ โดยการยิงลำแสงอิเล็กตรอนไปยังผิวหน้าจอ ซึ่งมีสารประกอบของฟอสฟอรัสฉาบอยู่ที่ผิว เมื่อถูกยิงแสงอิเล็กตรอนมากระทบ สารเหล่านี้ก็จะเกิดการเรืองแสงขึ้นมา ทำให้เกิดเป็นภาพและสีตามสัญญาณอนาล็อกที่ได้รับมา สอง จอแสดงผลแบบ แอล ซี ดี เป็นจอแสดงผลรุ่นที่สองต่อจากจอแสดงผลแบบ ซี อาร์ ที หลักการทำงานของจอแสดงผลแบบ แอล ซี ดี จะใช้วัสดุประเภทผลึกเหลวมาใส่ไว้ในผิวของกระจก ใช้หลักการปรับเปลี่ยนโมเลกุลของผลึกเหลว เพื่อปิดกั้นแสงเมื่อมีสนามไฟฟ้ามาเหนี่ยวนำ ทำให้เกิดสีขึ้น ข้อดีของจอ แอล ซี ดี นะคะ ก็คือ มีหลายอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือ แอล ซี ดี จะประหยัดพลังงานมากกว่าจอแบบ ซี อาร์ ที แต่ในข้อดีก็ต้องมีข้อเสีย นั่นก็คือจอ แอล ซี ดี นะคะ ก็มีมุมมองสำหรับการมองเห็นภาพค่อนข้างแคบ ประเภทที่สามนะคะ ก็คือจอแสดงผลแบบ แอล อี ดี ก็คือหลักการทำงานไม่ยุ่งยากและสลับซับซ้อนเท่าไหร่ ด้วยการนำหลอด แอล อี ดี มาเรียงซ้อนกันเป็นแถว โดยนำภาพต่างๆจะเกิดขึ้นจากการติดดับของหลอด แอล อี ดี ทำให้เกิดภาพและสีที่ชัดเจนกว่าจอแสดงผลแบบอื่นๆ เครื่องพิมพ์หรือปรินเตอร์นะคะ เป็นอุปกรณ์ที่แปลการประมวลผลของคอมพิวเตอร์ออกมาในรูปแบบรูปภาพหรือตัวอักษร โดยการพิมพ์ออกมาในกระดาษหรือวัตถุต่างๆ ประเภทของเครื่องพิมพ์ เครื่องพิมพ์แบบจุด หรือ Dot Matrix Printer เป็นเครื่องพิมพ์ที่มีหัวยิงเป็นเข็มขนาดเล็ก พุ่งไปชนแผ่นผ้าหมึก เพื่อทำให้หมึกติดบนกระดาษเป็นจุดเล็กๆ หลายๆ จุดเรียงกัน เป็นตัวหนังสือหรือรูปภาพ หัวเข็มที่ใช้ยิงไปยังผ้าหมึกมีจำนวนหลายหัว โดยปกติใช้ขนาด ยี่สิบสี่ หัวเข็ม ซึ่งจัดเรียงวางกันในแนวตั้งทำให้ได้ตัวหนังสือที่ละเอียดพอสมควร เครื่องพิมพ์เลเซอร์หรือ Laser Printer เป็นเครื่องพิมพ์ที่ให้ความคมชัดและความละเอียดสูงกว่าการพิมพ์ จะใช้หลักการทางแสงปกติมีความละเอียดไม่น้อยกว่า หกร้อย จุดต่อนิ้ว เครื่องพิมพ์เลเซอร์จึงเป็นเครื่องพิมพ์ที่เหมาะกับงานพิมพ์ เครื่องพิมพ์แบบพ่นหมึกหรือ Inkjet Printer เป็นเครื่องพิมพ์ที่ใช้วิธีการพ่นหมึกและการผสมสีจากแม่สีสามสี นั่นก็คือสีแดง สีเหลือง และสีน้ำเงิน โดยจะผสมสีให้ได้สีตามความต้องการและพ่นหมึกเพื่อให้ติดบนกระดาษ ลำโพงหรือ Speaker ทำหน้าที่ในการแปลสัญญาณไฟฟ้าให้ออกมาในรูปของเสียง ทำให้เกิดเสียงดังขึ้น